ธีรพร ยิ้มหวานให้ไหนไหนขอดูขนตาหน่อย โอ้โหปิ้งปิ้งเลยเหรอคะ
กล้องแล้วพรอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าละพรไงคะ ละพรมาที่ไหนกันน่ะโอ้ละพรแม่เหมยต้องชอบแน่ๆเลยนั่นตัวอะไรชี้แม่มาดู โดเรมอน ไหนเด็กๆชอบโดเรมอนไหมคะ โอ้
ไหนมาเนี่ย
ไป เย้กระโดดหนึ่งสองสาม โอ้ อร่อยอร่อยไหนอ้ำคำใหญ่ๆ โอ้ดูน้องโดนกัดหูน้องโดนกัดหู ไหนไหน
ไหน
อ้าม ไหนตัวอะไรหันหน้ามา โอ้โห โอ้โหอันนี้ โอ้โห
จะเที่ยวไม่ใช่เหรอเธอ จะทำอะไร จะโยนมันเหรอ อ๋ออ๋อนี่อ่ะนี่นี่อ่ะ อันนี้อ่ะ เดินน้องเดินไปน้องเดินไปแล้วก็ทำมันตกอันนี้ น้องน้องมาเล่นเดี๋ยวก่อน เอานั้นมาในโยมา
ทำไมมันจะหลุดได้หรอ
ไม่ น้องเดินมาตรงนี้น้องก็ทำมันตกแล้วน้องก็เต้นนะ ได้ ถอยไปก่อน ถอยมาตรงนี้แล้วก็เดินไม่แตกค่ะ เดินเดินมาตรงนี้ก่อนไหม ไม่ไม่อย่าเพิ่ง อยู่ก่อน อยู่ก่อนน้องอยู่ตรงนี้แล้วน้องค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาตรงนี้แล้วทำคน
เลย คนเลยคนเลย คนเลยค่ะคนเลย ไม่เป็นไรโดนมือไม่เป็นไรลูก ขอจะถ่ายรูปน้องนะครับ
ค่ะ
อ่าคนเลย
เด็กๆยิ้มให้พี่เขาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยหนึ่งสองสาม โอเค อ่าคนไปครับคนไป คนเลยลูกคนเลย
คนให้หมดแรงเลยนะ <laughs> จะได้กลับบ้านนอน
ลูกโอ้โหถ้าถ้าผู้ปกครองบอกอย่างนี้จะให้เล่นทั้งขวดแล้วหมดแรงแน่
<laughs>
น้องรีบคนแรงๆเลยค่ะ
เออ เออ เอออย่าให้มันหกนะ
ๆคนต่อเลยค่ะ
เห็นไหมมันเมื่อย
ไหนดูโอ้โห
เห็นไหมแล้วบอกจะทำทั้งขวด
โอ้โห อันนั้นสีอะไรฮะน่ะ โอ้โหสีฟ้
สีฟ้า
มันเป็นกาวค่ะมันเลยเหม็น
า
คนให้เข้ากันเลยนะนี่คนมา
อ่ะพี่เขย่าเอง เขย่าเอง
โอ้
หมายถึงเลือกได้ทุกอันไม่ใช่เอากลับบ้านไปหมดไม่ใช่นะ
โอเค
เลือกได้ทุกอัน
<laughs>
น้องต้องเลือกได้ทุกอัน
หนูชอบแบบไหน
แล้วผสมกับอัน
อ้อลืมไปในนี้ก็มี
โอ้โห
แอมน้ำ
อ่ะ
โอ้โห
เอาไหน
อันไหนบ้างตรงนั้นก็ได้นะ
เอาตรงนี้ก็ได้นะคะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห กรามขึ้นยัง กรามขึ้นยัง
อ่าอันไหนอีก
โอ้โห กรามขึ้นแล้ว โอ้โห
ไหนอีก อ่าโอเค
<laughs> กรามขึ้น
มันคล้ายๆกันนะน้องเอา
โอ้โห โอ้โห
อ่า
นี่นอนนอนนอน
เด็กๆ
ไหนละพรหยิบมาคนละจานสิคะแล้วพรอยากได้อันไหน
อยากได้อะไร
อ๋อยังไม่
อ่า
ไหนอ่ะ โอ้โห
อยากกินอะไรหยิบได้เลยนะคะ
นี่ไงพี่ละพร เอาไหมคะ
หรือพี่ละครจะนั่งข้างสายพานไหมคะหรือว่าไง
เอาไหมละพรมานั่งนี่ไหม
นั่งข้างสายพานไหมเอาไม่อ่ะจะนั่งกับน้อง
อ๋อ
จะหยิบอะไรมา
เออ
สอง
โอ้
ไหนอะเราไม่เห็นเลย
ทำอะไรกันคะพี่ละพร
เอสแอลค่ะ
โอ้ย ในรถเด้อจ้า เล่นซ่อนแอบพะนะ วู้ เอาจุจุอีกอ่ะ
อาจารย์น้องน้ำ ไปไปแบะ จะกินเลยก่อน
แอบตรงไหนวะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปในนี้ น้ำ
ต้องเข้าไปใช่ไหม
โอ้ สายรถกว้างมาก
เกิดหัวเข้าไป
หากันจนเจอ กว่าเราจะหากันจนเจอ
สามสี่ห้า
โอ้ย
หก
พี่ขอเพิ่มเวลาไป
พี่ละพร ไหนละลินอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กลับขอนแก่นแล้วจ้าบ๊ายบาย
กลับขอนแก่นแล้วจ้า บ๊ายบา
แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า
ย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่คลิปหน้า
จุ๊บ
เออ
จุ๊บ